ใครจำรายการของพี่อัดเมื่อวานได้ไหมที่พี่อัดบอกว่ามีเอเจนซี่โมเดลลิ่งแล้วก็แม่เราสองคนใครจำได้ไหม ใครจำรายการของพี่อัจฉริยะได้ของเมื่อวาน กดหนึ่งหน่อย กดหนึ่งหน่อยผมจะได้รู้ หลายคนจำได้ใช่ไหมแม่เราเนี่ย แล้วมีคนเดาถูกหนึ่งคน มีคนเดาถูกว่าแม่เราคนคนหนึ่งคนใครคนนั้นเป็นใครขอพิมพ์ชื่อหน่อยแม่เราคนหนึ่ง พิมพ์ชื่อหน่อย เอาเป็นภาษาอังกฤษ อักษรย่อเป็นภาษาอังกฤษหน่อย <laughs> กินเสร็จแล้ว คือ ผมอะ อยากจะโชว์รูปอยากจะโชว์คลิปในมือถือ ปัญหาเนี่ยคนที่เข้ามาดูผมประจำเนี่ย เขาก็รู้อยู่แล้วปัญหาของ TikTok เนี่ย มันจะชอบแบน มันจะชอบ <coughs> แบน คือ สิ่งที่เบิร์ดทำเนี่ยเบิร์ดกำลังจะฟัง คนอื่นและพยายามที่จะไปโจมตี เพื่อนแตงโม คนที่กำลังจะหาความยุติธรรมให้กับแตงโม แล้วไอ้ที่เบิร์ดพิมพ์ไปเนี่ย ผมไม่ได้อ่านนะ และผมไม่รู้ด้วยว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรแต่ตามที่ทุกคน มาเล่าให้ฟังว่าเบิร์ดพิมพ์ว่าแปซะหิวแสง ส่วนตัวผมมองว่า เบิร์ดไม่ควรพิมพ์อะไรแบบนี้ เหตุผลก็คือแปซะเนี่ย เขาหาความยุติธรรมให้ กับแตงโมอยู่ เขาปั้นกระแสให้แตงโมอยู่ แต่ถ้าจะไปด่าเขาแบบนี้ หรือจะหาว่าเขาหิวแสง อ่ะอาจจะหิวแสงก็ได้ แต่สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย ด้วยเขาหิวแสงนิดหน่อยเนี่ยแล้วสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยก็คือหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเขากำลังจะปั้นกระแสเลี่ยงแตงโมให้ไป อย่างไม่ต้อง <coughs> เงียบ เพราะว่าหลายช่องเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย หลายช่องเนี่ย ก็คือพยายามที่มันมี3ช่องหลักๆเลยนะช่อง8ช่อง PPTV แล้วก็ ช่องอมรินทร์ทีวี ก็พยายามที่จะไปทุกครั้งที่ DSI มีเรียกพยานคนไหน ที่จะมาสัมภาษณ์ เขาก็จะไปตลอด และเขาก็จะเกาะอยู่นั้น5ชั่วโมง7ชั่วโมง8ชั่วโมง10ชั่วโมง12ชั่วโมงเขาก็จะอยู่ตรงนั้นเขาจะไม่กลับกว่าเขาจะ สัมภาษณ์ ขาไปและขากลับ และเอามานำเสนอให้ ชาวบ้านทางประเทศหรือแม้แต่ตัวผมเหมือนที่มีคนไทยอยู่ต่างประเทศอีกหลายคนน่ะต้องรับรู้ ต่อวินาทีมันเป็นยังไงอันที่สอง เราจะเข้าประเด็นเรื่อง นักข่าวคนนี้ก่อน ทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าผมเคยพูดไว้ว่ามีนักข่าวคนคนหนึ่งเป็นนักข่าวเกี่ยวกับอาชญากรรม แล้วเป็นนักข่าวที่สนิทกับทนายเดชา อาจารย์เดชาเขาก็น่าจะรู้เลยเดี๋ยวผมจะพูดเดี๋ยวเขาก็จะอ๋อเลย แล้วนักข่าวคนนี้เป็นคนที่สนิท กับทนายตุ๋ย และเป็นนักข่าวคนนี้แหละที่แนะนำทนายตุ๋ย ให้ไก่แซน แล้วนักข่าวคนนี้เป็นคนที่สนิทกับ ไก่แซน แล้วนักข่าวคนนี้เป็นคนที่สนิทกับพี่หนุ่มกรรชัยและเป็นนักข่าวช่อง3และเป็นนักข่าวที่สนิทกับตำรวจ แล้วนักข่าวคนนี้เป็นคนที่รับข่าวจากเพจนางงามตามที่เขาอ้างนะแต่ผมเชื่อว่าเขารับข่าวจากตำรวจมากกว่าหรือเปล่า แต่เขาอ้างว่าเขารับ ข่าวจากเพจนางงาม ไอ้โพสต์ที่เขาถูกลบไป แล้วเหตุผลสาเหตุที่เขาโทรหาแตงโมวันที่24เวลา 4 ทุ่มนิดๆไม่ใช่ 4 ทุ่ม 34 นักข่าวคนนั้น อ่ะทุกคนพร้อมหรือยัง ว่าเขาเจ้าของเพจตัวไหน มีคนคำเฉลยไหมเราอยากจะรู้ว่าใครชนะบ้าง เอาเฉลยมาสิครับเอาเฉลยมาเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่ะลองเฉลยสิว่าเขาเป็นเจ้าของเพจตัวไหน เอาเฉลยเป็นภาษาอังกฤษเร็ว หนึ่งละ เอาให้เกือบถูกว่าทุกคน ไม่ นักข่าวคนนั้นน่ะ ลักษณะอวบอวบอ้วนอ้วนหัวล้าน ตัวใหญ่ๆ และเป็นนักข่าวช่องสาม แล้วเขาอยู่ในใครอยากจะเห็นหน้านักข่าวคนนี้ผมจะเฉลยให้นิดนึงนะ เป็นนักข่าว คนที่เจ้าของเพจ ดาวแปดแฉกครับ คนไหนที่เดาว่าดาวแปดแฉกถูกแล้วครับ คนที่คิดว่าดาวแปดแฉกถูกแล้วครับ ไม่ใช่สรยุทธ์ดาวแปดแฉกครับ ดาวแปดแฉกอ่ะ เป็นเพจตำรวจครับ แล้ว เขาชอบนั่งอยู่ในห้อง ผู้กำกับ เขาชอบอยู่ในห้องตำรวจใหญ่ๆแล้วตอนเวลาเขาจะทำคดีเนี่ยเขาจะนั่งอยู่ด้วย ตอนเวลาสัมภาษณ์ผู้ต้องหาเนี่ยทำไมถึงดาวแปดแฉกรู้ก่อนทุกคน ผมเฉลยให้แล้วดาวแปดแฉกครับ แต่ยังไม่พอนะครับ ผมจะบอกไปเลยนะ ดาวแปดแฉก เมื่อไหร่ที่ดาวแปดแฉก ปฏิเสธการไปหา DSI และไม่ไปให้ข้อมูลกับเขาทำไมถึงโทรหาแตงโมในเวลาวันที่ 24ในเวลา 4 ทุ่มกว่าเนี่ย ผมจะเปิด จริงนามสกุลของดาวแปดแฉก แล้วผมจะเปิดนามสกุลที่ดาวแปดแฉก ใช้เป็นนามสกุลดัง ผมจะเปิดเบอร์โทรที่ดาวแปดแฉกใช้โทรเข้ามาในเครื่องแตงโม แล้วผมจะเปิดที่อยู่ของดาวแปดแฉก แล้วผมก็จะเปิดรูปหน้าของดาวแปดแฉก เพราะนักข่าวคนนี้ของดาวแปดแฉกเนี่ยเป็นนักข่าวช่องสามเป็นนักข่าวอาชญากรรม และเขามีเพจส่วนตัวเพจเกี่ยวกับตำรวจ แล้วเขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับทนายเดชาหนุ่มกรรชัยทนายตุ๋ย แซน แล้วนักข่าวคนนี้ไปกินข้าวบ่อยๆ มีการถ่ายรูปไว้ด้วย ดาวแปดแฉกวันที่20นะดาวแปดแฉก อย่าอ้างนะว่าดาวแปดแฉกเป็นพยาน ใน ชั้นศาล เหมือนพี่หนุ่มกรรชัยนะอย่าอ้างนะ วันนี้ PPTV Porsche เขาก็ยืนยันมาแล้วสิ่งที่ผมพูดมาตลอดว่าพี่หนุ่มกรรชัยเขาไม่ได้เป็นพยานในชั้นศาลเขาแค่เป็นพยาน